ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จอรหังหลังโต๊ะกัง เป็นพระพิมพ์เก่าแก่ที่มีความเหมือนกับพระสมเด็จอันลือชื่อที่สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อมวลสารหรือพิมพ์ทรง แม้กระทั่งอายุการสร้างก็คงจะไม่ด้อยไปกว่ากันมากนัก อันเนื่องด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและเคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศ และยังมีกิตติศักดิ์เป็นเลื่องชื่อในด้านพุทธาคมเป็นเลิศในสมัยนั้น และยังเป็นพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต เป็นผู้จัดสร้างพระเครื่องในอดีต เรียกว่าเป็นที่นิยมสูง ไม่ลองลองสมเด็จองค์ไหนเลยทีเดียว เนื่องด้วยความหายากไม่มีพระหมุนเวียนเปลี่ยนมือจริง ทำให้คนต่างลืมเลือนกันไป พระสมเด็จอรหังซึ่งเชื่อกันว่าสมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวโร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงสร้างไว้ สมเด็จพระสังฆราชสุขเดิมท่านอยู่ที่วัดพลับหรือวัดราชสิทธิธาราม ครั้งสุดท้ายท่านได้รับพระราชทาน สถาปนาให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกลำดับที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วย้ายมาประทับที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดนี้นี่เอง ซึ่งท่านได้แจกพระสมเด็จอรหังและบรรจุไว้ในกุส่วนหนึ่ง สันนิษฐานว่าพระสมเด็จอรหังท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อยังดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะอยู่ที่วัดพลับประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันสามร้อยหกสิบสาม พระสมเด็จอรหังเป็นพระสมเด็จเนื้อผง รูปทรงแบบสี่เหลี่ยมชิ้นฟักมีด้วยกันหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์สังคติ พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์เกตอุ พิมพ์เล็กมีประพาสมณฑล และพิมพ์เล็กไม่มีประพาสมณฑล ด้านหลังของพระมักมีการจารึกอักขระเป็นตัวหนังสือขอมคำว่าอรหัง และอีกส่วนหนึ่งที่ใช้ตาปั๊มคำว่าอรหังก็มี มักเรียกหลังแบบนี้ว่าหลังตั้งโต๊ะกัง เนื่องจากลักษณะการปั๊มด้านหลัง คล้ายกับตาประทับเลยก็มีบ้างเป็นส่วนน้อย และพระสมเด็จอรหังนี้ เนื่องจากพระส่วนใหญ่ด้านหลังมีคำว่าอรหัง จึงนิยมเรียกกันจนติดปากว่าสมเด็จอรหัง พระสมเด็จอรหังส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผงปูนขาว เนื้อพระจะแตกต่างกันบ้าง เช่น เป็นแบบเนื้อขาวออกหยาบมีเม็ดทราย แบบขาวละเอียดมีเม็ดทราย แบบเนื้อขาวละเอียด และแบบมีเนื้อออกสีแดงเรื่อๆ เนื้อนี้มักเป็นเนื้อหยาบมีทราย พระสมเด็จอรหังส่วนใหญ่แจกที่วัดมหาธาตุ และพบบรรจุกรุในองค์พระเจดีย์วัดมหาธาตุ พระที่พบวัดมหาธาตุเป็นพระเนื้อสีขาว ด้านหลังมักเป็นแบบหลังจาน ต่อมามีผู้พบพระแบบเดียวกันที่วัดสร้อยทองอีก ซึ่งพบบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ แต่พระที่พบมักเป็นพระเนื้อสีแดง และที่ด้านหลังมักเป็นแบบหลังโต๊ะกังเป็นส่วนใหญ่ มีพบแบบเนื้อขาวบ้างแต่มีน้อย และพระที่พบที่วัดสร้อยทองนั้น มักเป็นพระเนื้อหยาบกว่า พระที่พบที่วัดมหาธาตุ มีบางท่านให้ข้อคิดเห็นว่า พระที่พบที่วัดสร้อยทองนั้น อาจเป็นพระที่สร้างขึ้นมาภายหลังก็อาจเป็นได้ พระสมเด็จอรหัง วัดมหาธาตุของท่านสมเด็จพระสังฆราช จะมีทั้งบรรจุกุและไม่ได้บรรจุกุ พระที่ไม่ได้บรรจุกุบางองค์ พบมีการลงรักไว้แต่เดิมก็มี เป็นพระสมเด็จอีกตระกูลหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่